สวัสดีค่ะ ดาวสุภัสรามหาคามินมาแล้วพาคุณผู้ชมมาบุกมาลุยชุมชนต่างๆทั่วไทยวันนี้เป็นคิวของชุมชนในอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี เขาบอกว่าชุมชนเนี้ยทำอาชีพอะไรบางอย่างที่เขารวมตัวกันใหญ่ที่สุดเลยเหรอ แต่คุณผู้ชมเคยได้ยินคำนี้ไหมเขาบอกว่าถ้าอยากรู้วิถีชีวิตชุมชนของที่ไหนให้ไปที่ตลาดไงคะงั้นพาคุณผู้ชมไปบุกไปตะลุยตลาดเทศบาลพนัสนิคมกันเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะงวดหน้าไม่ได้ลงนะคะ สวัสดีเฉยๆนะคะไม่ต้องให้ดอกไม้ คุณผู้ชมอันนี้เคยเห็นอันนี้เคยเห็นแต่ถามให้ชัวร์อีกทีอันนี้อะไรคะ
มันเทศค่ะ มันเทศไม่ใช่พระเทศค่ะ
ไม่เหมือนกันเนาะป้าเนาะ
ไม่เหมือนค่ะ
นี่อะไรจ๊ะ
มันมือเสือจ้า
มันมือเสือรสชาติมันเป็นยังไงคะ
มันอร่อยจ้ะ
โอ้ยมันอร่อย
ค่ะ
แหมหนูอยากลองสักนิดอะคุณป้า
ได้จ้ะ
ครั้งแรกในชีวิต แล้วมันมากเลยอะ ป้าหัวเราะ ป้า ขอบคุณมากนะคะ
จ้า แล้วไม่ซื้อเหรอจ้า
สำหรับคุณผู้ชมที่รู้สึกว่าไม่มีใครแคร์ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะคุณมีดอกแคร์
เนื้อปลาปลาช่อนกันครับ
เป็นไงบ้างคะขายดีไหมคะ
ขายปลาครับ
ตรงนั้น
อ้าวใครคะ
นั่นน่ะสิใครคะ หนูดาวเองค่ะจากคู่กัดสะบัดข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
อ๋อเหรอคะ อ๋อค่ะค่ะ
ว่าแต่เรียกหนูมีอะไรคะ
มันจากมะพร้าวต้มกะทิน้ำตาลโตนดแท้ของเพชรบุรีอร่อยมาก
โอ้โหชื่อยาวมากแต่น่ากินมากค่ะกินเลย
ค่ะ ค่ะ อร่อยไหมคะ
กินฟรี
ค่ะกินไปเลยค่ะ
แม่แอปถามได้กินฟรีจริงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยากให้คุณผู้ชมดูตรงนี้หน้าตาเหมือนขนมตาลแต่ใช่หรือไม่ใช่คะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ขนมอะไรคะ
อันนี้จะเป็นเผือก อันนี้จะเป็นมันในพระทองค่ะ
มีที่อื่นไหมคะหรือว่าเป็นขนมของที่นี่คะ
ที่นี่ทีเดียวค่ะ
มีที่นี่ที่เดียวขอชิมเลยนะคะงั้น
ค่ะ 20 บาทค่ะ
อ๋อต้องจ่ายก่อนใช่ไหม โอ๊ยขอบคุณนะคะ เข้าตลาดมาตามหาหมี่แดงแกงลาวค่ะเขาบอกว่าใครที่มาพนัสนิคมต้องหาให้เจอ ก็หาเจอค่ะหมี่แดงและแกงลาวโอ้สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สงสัยอย่างหนึ่งว่าทำไมต้องทานด้วยกันคะ
ถ้ามาพนัสแล้วไม่ทานหมี่แดงแกงลาวก็มาไม่ถึงพนัส
อ้าวยังไงต้องกินแล้วนะแต่ขอถามก่อนขอข้อมูลก่อนทำไมถึงเป็นสีแดงคะ
เขาใช้น้ำมะเขือเทศนะคะ
น้ำมะเขือเทศอ่ะข้ามไปที่แกงลาวเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ไหนคะแกงลาว
จ้า ปลาอินทรีย่างค่ะ
ปลาอินทรีมีปีกบินได้ไหมคะ
บินไม่ได้ค่ะ
ขอลองชิมหน่อยค่ะ ไปจ้า ขอบคุณพี่โอเล่นะคะขอบคุณคุณป้าด้วยค่ะ
หนูเอาอีกหน่อยไหม
อุ้ย จะดีเหรอคะไม่เป็นไรนะเกรงใจเกรงใจค่ะเกรงใจ ว่าแต่มาชลบุรีของดีเขาก็คือข้าวหลามยังไม่เจอเลยค่ะ ห่างตาแวบๆนะข้าวหลามคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแปะครับ
ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ไม่ใช่เนาะมีหน้าอะไรบ้างคะ
มีข้าวเหนียวดำกับข้าวเหนียวขาวสองอย่างเดี๋ยวพี่ลองทุบดู
ใช้อะไรทุบคะ
ค้อนครับ
ค้อน
ครับ
ใช่แล้วค่ะฉันคือฟอร์ มาค่ะ
ทุบได้เลยทุบได้เลย ลองทุบดู ตีแรงๆเลยครับ ไม่ใช่ละครั้งเอาเอง
เอาตีแรงๆได้ไม่ใช่ละครั้งนะ
ตีแรง
กลัวมันดังค่ะ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
โอ้ ได้มาแล้วค่ะของดีต้องมีเยื่อไผ่ มา เยอะแยะแต่แป๊ะขายข้าวหลาม <laughs> ขอบคุณพี่แป๊ะมากเลยนะคะพกตังค์มา20 บาทนะอู้ได้ของเต็มไม้เต็มมือเลยคุณผู้ชมแต่เอ๊ะไม้ไผ่นอกจากเขาจะเอาไปทำข้าวหลามแล้วที่นี่นะ มีอยู่หนึ่งชุมชนค่ะเขาทำประโยชน์จากไม้ไผ่เขาบอกว่าเป็นระดับโลกเลยนะว่าแต่จะเอาไปทำอะไรเดี๋ยวเรามาเฉลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กัดสะบัดข่าว
มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์และอย่าลืมนะครับสามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ครับ